สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องจ้า สวัสดีสุผู้สุคนจ้า พบกับครัวกาฬสินธุ์เฮ็ดเองแซ่บเองพี่น้องจ้า มื้อนี้พาผู้เจ้ามากินก้อย <laughs> ก้อยเนื้อพี่น้องจ้า ก้อยเนื้อใส่ตับจ้า แล้วก็ผักค่ะพี่น้อง หมากลิ้นฟ้า ก็สิกินสดๆเลยพี่น้องจ้า ผักสะเดาพี่น้อง ผักขาคือเก่าล่ะจ้า มีบักแข้งพี่น้องจ้า มีบักแข้ง มีบักเขือ มีบักถั่วพูเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มาเด้อบัดพี่น้องจ้า กับข้าวเหนียวจ้า ข้าวเหนียวฮ้อนๆ มาแต่ป่าเห็ดใหม่ๆได้พี่น้องมื้อนี้ <laughs> ข้อยมาแต่ป่าเห็ดพี่น้องจ้า <laughs> มา มาบัดพี่น้องเอ้ย เว้าหลาย หิวข้าวหลายพี่น้องเอ้ย หิวข้าวกระดอกกระเดีย เบิดมื้อพี่น้องไปป่าเพิ่งจะได้กินข้าว มาจ้า มา คำใหญ่ๆ แซ่บเวอร์พี่น้อง สุดยอด กับสะเดาขมๆ เข้ากันพี่น้อง <laughs> เนาะ มันเข้ากันนะจ๊ะเนาะ ลูกโดดพี่น้อง สองสีเลย มาพี่น้องจ๋า คำใหญ่ๆ อบๆ กินยามใดก็แซ่บจ้ะ ขอโทษขออภัยไผบ่กินดิบ ไผบ่กินเนื้อเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งให้เป็นกำลังใจกันก็พอพี่น้อง <laughs> สิปาดอันนี้ ปาดลิ้นปาดเนาะ มักหลาย มันขม ขมอีหลีจ้ะ ถ้าไปต้มมันบ่ค่อยขมพี่น้อง ไปต้มไปย่างบ่ค่อยขม กินจั่งซี้เหรอ ผักขา แซ่บจ้ะ มาเลยจ้ะ ตับพี่น้องเห็นบ่ เบิดแนว แนวแซ่บ กรอบๆ ตับบ่ สุดยอด ตัวผู้ อากาศหนาวๆ พี่น้องจ้า ฝรั่งเศส ฟ้าครึ้ม ฟ้าครึ้ม ฝนบ่ตกพี่น้อง กรอบดีขนาด ขมพร้อม จ้ะ เกลี้ยง พี่น้อง ฟ้าวกินพี่น้อง สิโลนถิ่มก่อน ไปตากแดดไว้อยู่ กินบ่เบิด พ่อข้อยพาตากแดดพี่น้อง ผักสะเดา กินได้โดน ค่ะ ค่ะ แนวมักพี่น้องเอ้ย <laughs> เพิ่นบ่กินดิบก็เอาไปขั่วคือว่าพี่น้อง มักไผมักมันจ้ะ แนะนำกินสุกพี่น้องจ้า ไปลูกโดดหน่วยหนึ่งพี่น้อง คือเผ็ดแท้ เผ็ดสะเดาเนาะ ผักสะเดากับลิ้นฟ้าพี่น้อง มาจ้ะ ไปต้มมันบ่ขมพี่น้อง ไปย่างก็บ่ขม กินจั่งซี้ขม ขมคัก สุดยอด หนาวพี่น้องเอ้ย ภูมิแพ้แล้วจ้ะ หนาวมาก ย่ากับหลานหยอกกันทั้งเทิงเนาะ สุดยอดพี่น้อง เนื้อใหม่ๆ คุณสามีซื้อมาให้พี่น้อง เมียเขาป้าให้ <laughs> ขมดีขนาด ขมย่างเดาเลยพี่น้องเอ้ย ทั้งใบ ทั้งใบทั้งหมาก ขมขม <laughs> ทั้งใบสะเดาทั้งหมากขม <laughs> ลิ้นฟ้าบัดพี่น้อง บ้านเขาเอิ้นลิ้นฟ้าเนาะ บางพื้นที่ก็เอิ้นบ่คือกันนะพี่น้องเนาะ แล้วแต่พื้นที่เขาเจ้าเอิ้น บ้านข้อยกาฬสินธุ์เอิ้นลิ้นฟ้า สุดยอด <laughs> บัดแก่ๆก็กินโลดพี่น้องเสียดาย แพง <laughs> แพงจั่งใดก็ซื้อกินพี่น้องจ้า มัก ความมัก โดนๆซื้อกินพี่น้อง ซื้อดู๋บ่ได้ น้ำจิ้มปาก เฮือนไม้ดังพี่น้อง ได้ยินเสียงฮอดเล่นลูก <laughs> เฮือนไม้ประมาณนั้นพี่น้อง มีฮอดเสียงเล่นเทิงเฮือน อันใดขมกว่า ใบสะเดาขมกว่าหมากลิ้นฟ้าพี่น้อง นี่จ้ะ ความคิดข้อยเด้พี่น้อง เฮ็ดสะระแหน่ เสียงดัง มัก ปากแตกสองรอบแล้วพี่น้อง เล่นกับย่า ล้ม มีแฮง บ่ได้กินข้าว 2 ทุ่ม คือ 3 ทุ่มแล้ว เบิดมื้อเลยพี่น้อง ป้อนข้าวลูกก่อน จั่งได้กิน <laughs> บ่ป้อนนางก็บ่กินเองพี่น้อง นางเล่น กินได้หน่อย เผ็ดกับขม สุดยอด ข้อยบ่มีเวลาเฮ็ดเห็ดพี่น้อง ข้อยไปเก็บมามื้อวานกับมื้อนี้ กองอาญะ กองอาญะอยู่พี่น้องเอ้ย มื้ออื่นน่ะพี่น้องบ่ได้ไปเก็บเห็ด สิแพ็คเห็ด แพ็คเห็ดใส่ตู้เย็นพี่น้อง กับตัดขาตาก เผ็ด เริ่มอิ่มแล้ว มาจ้ะ คำสุดท้ายละ อิ่มแล้ว อันนี้ไปขั่วมื้ออื่นเนาะ ขั่วมื้ออื่นกินเที่ยง ใส่ตู้ไว้ สุดยอด ยอมกินพี่น้อง ใส่ตู้เย็นไว้ ช่วยสิหาได้เด้พี่น้อง มันสิพ้อง่ายๆเด้พี่น้องเอ้ย อยู่พี้ หากินอยู่ยาก อาหารบ้านเฮา ข้อยลืมเบิ่งมันมาแต่ไส ส่วนมากสิมาแต่ร้านลาว ร้านข้อยไปซื้อมา ส่วนมากสิเป็นของลาวพี่น้อง กับเวียดนาม ของไทยส่วนน้อยที่มี พี่น้องว่าเซาไปค่ะ สุดท้ายแล้วจ้ะ แซ่บ คำใหญ่ เยอะ ว่าเซาแล้ว มันเบิดเนาะ ลูกโดดสามหน่วย ทั้งเผ็ดทั้งขมบัด เด้อ แซ่บจ้ะ แซ่บอีหลีจ้ะ เอาละจ้า อิ่มแล้วพี่น้องจ้า มักคลิปนี้เนาะจ้า ก็ฝากกดติดตาม ฝากซับสไครบ์ในยูทูบนำพี่น้องจ้า กดกระดิ่งนำจ้า จั่งบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ข่อยเนาะพี่น้องเนาะ ฝากแฟนเพจครัวกาฬสินธุ์เฮ็ดเองแซ่บเองนำพี่น้องจ๋า ชื่อเดียวกันในยูทูบพี่น้องจ๋า แล้วก็แฟนเพจเทียนหอมพาเฮ็ดพาเพลินพี่น้องจ๋า เบิ่งความน่ารักของฝรั่งน้อยพี่น้องลูกครึ่ง <laughs> มักก็กดแชร์กดไลค์ เข้ามาเมนต์เป็นกำลังใจกันจ้า อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อจ้า สวัสดีจ้า